นี่แกรู้จักอธิกาได้ยังไง
ความจริงฉันก็ไม่รู้จักมันหรอก แต่อยู่ๆมันก็มาช่วยฉันพร้อมกับลุงป้อมแล้วก็บอกว่ามีคนต้องการตัวฉัน แต่ก่อนที่ฉันจะไป ฉันขอสะสางกับแกก่อน
รีบหนีไป เอ้าไอ้ป๊า
ทำไมครั้งนี้ลูกแก้วแห่งปราดไม่เตือนว่าจะมีเรื่องร้าย
โอ้ยฉันจะไปรู้ได้ไงเล่าฉันยังควบคุมพลังลูกแก้วไม่ได้เลยและที่ว้าวเคยบอกด้วยว่าเราคาดเดาการทำงานของลูกแก้วไม่ได้
นี่แกยังรักษาตัวเองได้
คนในองค์กรบ้าๆเนี่ย มันจับตัวฉันมาเพื่อที่จะรักษาฉัน ต่อให้รักษายังไงมันก็รักษาฉันไม่ได้หรอก
องค์กรพยายามรักษาแก พยายามช่วยแกกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติ กลับมาเป็นมนุษย์ปกติ
แล้วใครบอกแกว่าฉันอยากจะกลับมาใช้ชีวิตปกติ ในเมื่อฉันมีชีวิตอันเป็นนิรันดร์ ฉันไม่ทิ้งมันไปหรอก
ชีวิตอันเป็นนิรันดร์ ที่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ไม่รู้ว่าการจะกำเริบเมื่อไหร่ ขาดสติ แถมยังต้องทุกข์ทนทรมาน เป็นสัตว์ประหลาดอยู่แบบนี้เหรอ
ต่อให้ทุกข์ทรมานขนาดไหน ถ้าฉันมีชีวิตอันเป็นนิรันดร์ฉันก็เต็มใจ
ดูเหมือนเจ้าจะอารมณ์ร้อนเหลือเกินนั่นเลยล่ะ
แบบนี้เราเสียเปรียบแน่
เสียเปรียบยังไงก็ฝั่งนี้ก็เป็นไอ้ลูกครึ่งยักษ์สู้กับไอ้ตัวประหลาดส่วนฝั่งนี้ก็เป็นยักษ์สู้กับยักษ์เสียเปรียบเลย
อาจารย์ธนัทมีพลังรักษาตัวเองได้ถ้าสู้ต่อไป แจ็คคงจะหมดแรงก่อน ส่วนฝั่งของไลลา ถึงแม้ว่าอันธิกาจะไม่มีเวทมนต์แต่ฝีมือการต่อสู้อันธิกาก็เหนือกว่าไลลาอยู่ดี แบบนี้ถ้าสู้ต่อไปทั้งสองคนต้องแย่แน่ๆ
โอ้ยฉันก็ไม่รู้ทำไงเหมือนกันพลังของเราสองคนน่ะมันไม่ได้มีไว้สำหรับการต่อสู้นะเว้ย หรือว่าแกจะลองเชื่อมจิตกับโหริธาแล้วก็เอาเวทมนต์มันมาใช้
ฉันทำแบบนั้นไม่ได้
เอ้าแล้วต้องทำยังไงอะแกก็คิดดิแกฉลาดสุดแล้วเนี่ยโอ้ย
ด้วยร่างนี้ ฉันสู้กับแกได้ทั้งวันแหละแจ็ค คอยดูต่อให้ฉันเป็นสัตว์ประหลาดฉันก็จะฆ่าครึ่งมนุษย์ครึ่งยักษ์อย่างแกให้ดู